สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง War of the Eternal วันนี้เราก็อยู่กับข่าววงการทหารเหมือนเดิม เลยวันนี้ก็ไม่ไปไหนอีกละ อยู่ที่ไทยเหมือนเดิม วันนี้ก็จะนำเสนอยุทโธปกรณ์ของไทยอย่างหนึ่งที่มีบทบาทหน้าที่ในการเพิ่มความปลอดภัยให้กับเหล่าทหารราบ และก็เหล่าทหารที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่เสี่ยง สิ่งที่นำเสนอวันนี้ก็คือ ยานเกราะล้อยางแบบ สี่คูณสี่ First Win First Win เนี่ยเป็นยานเกราะขนาด สี่ ล้อ ผลิตโดยบริษัทชัยเสรี ก็เป็นบริษัทของประเทศไทยนี่แหละ ก็เป็นทั้งผู้คิดค้นแล้วก็ผู้ผลิตเอง แล้วก็มีการจำหน่ายให้กับกองทัพ แล้วก็จำหน่ายให้กับหลายประเทศทั่วโลก แล้วเรามาดูสมรรถนะของเจ้า First Win กันก่อน เจ้า First Win เนี่ยมีเครื่องยนต์แบบดีเซลคัมมินแรงม้าก็จะให้แบบแรงสุดๆก็ประมาณ สองร้อยสิบห้า แรงม้านะครับ ก็สามารถทำความเร็วสูงสุดบนถนนเนาะประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง น้ำหนักของเจ้า First Win เนี่ยอยู่ที่ สิบสาม ตัน ความยาวของตัวรถเนี่ย สี่จุดหกหนึ่ง เมตร ความกว้าง สองจุดสอง เมตร ความสูงเนี่ย สอง เมตร ก็สามารถบรรทุกทหารได้ทั้งหมด สิบเอ็ด นาย รวมพลขับด้วย ถ้าถ้าไม่รวมก็จะเป็น สิบ นาย อาวุธก็สามารถติดตั้งได้หลายแบบ อยู่ที่ความต้องการแล้วก็ภารกิจที่จะปฏิบัติมากกว่า ก็สามารถติดตั้งได้ตั้งแต่ปืนกลขนาด เจ็ดจุดหกสอง มิลลิเมตร ก็ได้นะครับ หรือจะเป็นแบบเปิดป้อมแล้วให้ทหารราบเนี่ยใช้ปืนกลธรรมดายิงก็ได้ เจ้า First Win เนี่ยมันถูกออกแบบมาเพื่อที่จะใช้ในการสนับสนุนการลาดตระเวนเป็นหลัก แล้วก็เป็นรถเคลื่อนที่เร็ว มีเกราะที่หนาพอสมควร ก็ประเทศที่มีเจ้า First Win เข้าประจำการตอนนี้ก็มีไทยนะครับ ก็มีของกองทัพบกไทย มาเลเซีย อินโดนีเซีย แล้วก็ฟิลิปปินส์ เจ้า First Win นี่ก็เป็นอีกหนึ่งผลผลิตของประเทศไทยที่บริษัทชัยเสรี เป็นผู้คิดค้นแล้วก็ผลิตข้อมูลก็จะประมาณนี้ หากมีอะไรผิดพลาดก็คอมเมนต์บอกกันได้ สุดท้ายนี้ก็อย่าลืม อย่าลืมนะย้ำอีกทีอย่าลืม กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์นะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม